จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง
นี่ ขนาดปีนกำแพงโรงเรียนในปารมีเลยเหรอ
ก็แหมก็ตอนนั้นไม่มีครูนะคะแล้วต้นมะม่วงข้างรั้วนฤเบศเนี่ยก็ดกเต็มต้นเลยไม่เก็บก็เสียดายแย่
นี่ดีนะครับที่นุดีเขาห้ามไว้เนี่ยไม่งั้นเนี่ยจันเจ้าเนี่ยฝ่าฝืนกฎโรงเรียนเลยนะครับ
โอ้อย่างนั้นเหรอ ช่วยฝากดูแลหลานฉันด้วยแล้วกันนะหลานฉันนี่มันซนเหลือเกินเลย
ได้ค่ะ
เอ๊ะได้ยินว่าหนูนุดีนี่ พักอยู่ที่หอของโรงเรียนเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นว่างๆก็มาค้างที่นี่เป็นเพื่อนจันเจ้าเขาบ้างก็ได้นะบ้านนี้ยินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณมากค่ะคุณปู่
อ่ะ นี่ฉันให้
ขอบคุณค่ะ
ดูดิเปิดเลยเปิดเลยเนอะเปิดเลย โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ ดูดีเดี๋ยวใส่ไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนเลยนะ
อะไรอ่ะ โอ้
สวยไหมคะ
สวยครับ
เอาละเด็กๆได้เวลาไปโรงเรียนกันละ ไปกันเลยไป ถ้างั้นผมขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะครับ
อืม
งั้นจันก็ต้องขอตัวไปเอากระเป๋าด้วย
อ่าแล้วหนูดูดีว่างๆก็แวะมาเยี่ยมฉันอีกนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ อ่ะขอบใจนะ
คุณย่ามีอะไรเหรอคะ
เธอมีสิทธิ์อะไร พาเพื่อนมานอนค้างอ้างแรมในบ้านฉัน
คุณย่า
ห้ามพาเพื่อนมาที่นี่อีก ไม่งั้นฉันจะไล่มันออกไปเอง
นุดีทำอะไรผิดเหรอคะ
เปล่า แต่จำไว้นะ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรตามอำเภอใจในบ้านนี้ เธอยังเป็นแค่คนอาศัยอย่าลืม
มีอะไรล่ะครับคุณป้า ทำไมคุณป้ายังคิดว่าจันเจ้าเป็นผู้อาศัยอยู่ล่ะครับ
เธอกำลังจะตำหนิฉันเหรอปรเมศ
ผมอยากจะให้คุณป้าอธิบายด้วยเหตุผลมากกว่า ทำไมคุณป้าต้องลงโทษจันเจ้าแบบนั้นด้วยล่ะครับ นี่จันเจ้านะครับไม่ใช่คุณวลัย เธอไม่ได้มารู้เรื่องอะไรด้วย ทำไมคุณป้าต้องโยนความผิดให้เธอแบบนั้นล่ะครับ ไอ้ความแค้นนั่นรุ่นแม่ผมว่ามันน่าจะจบไปได้ตั้งนานแล้วนะครับ
เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งสอนฉันนะ
ถ้าเราคุยกันด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่องแล้วก็ ผมว่าเราไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับ จันเจ้า ไป
คุณย่าคะ หนูดีเป็นเพื่อนหนูค่ะ หนูจะต้อนรับเขาในฐานะแขกของบ้านหลังนี้ แล้วหนูจะเชิญเขามาร่วมงานบ้านสุรสิทธิ์ด้วย
น่าเชื่อเลยนะคะ เห็นเรียบร้อยอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
จะทำแบบนั้นได้
แหมอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะคะ ของอย่างนี้ต้องฟังหูไว้หูนะคะ
มาพอดีเลยค่ะมาพอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ พี่จิตสม เกิดอะไรขึ้นคะ แล้วเขาหัวเราะอะไรกันน่ะ ก็ครูพการนั่นแหละค่ะ
คิดแล้วเชียว
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอพี่
จริงๆค่ะ ทั้งคู่เดินออกมา โอ๊ยพี่นะไม่ได้มูสาเลยจริงๆ เห็นกับตา
แล้วพี่ปากกาไปทำอะไรแถวนั้นนะครับ
โถพี่ก็ไปทานตีนเป็ดร้านเจ้าประจำเลยสิคะ โอ้ยขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ฝ่ายหญิงนี่เดินออกมาด้วยท่าทางกระปี้กระเป๋า ส่วนฝ่ายชายนะคะ ออกอาการ เพลียๆค่ะ
เขาไม่อ่านไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะพี่ขา
อุ้ยน้อยไปสิคะน้องดาวสวัยค่ะ ร้านตรงนั้นมันมีอยู่ร้านเดียวกับไอ้ร้านที่พี่กินนั่นแหละค่ะ แล้วขอบอกว่าทั้งคู่ที่เดินลงมานี่คือเดินลงมาจากตึกนะคะ แล้วตึกนั้นน่ะข้างบนไม่มีร้านอาหารสักร้านเดียวโอ้ยตึกนั้นน่ะพี่รู้จักดีทุกซอกทุกมุม
คุณพี่เคยไปบ่อยเหรอครับถึงรู้จักตึกนั้นดีอะ
ก็ตึกนั้นน่ะมีตำรวจหล่อๆอยู่เยอะดิพี่น่ะชอบไปหานายสิบนายดาบ ไปเพื่อปรึกษาปัญหาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรทำนองนี้นะ รู้หน้าไม่รู้ใจ
พี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว
ไอ้น้องวิสาค่ะ มานี่เลยมานี่เลยมาร่วมวงกับพี่เลยนะคะวันนี้เนี่ยมียำไข่มดแดงด้วยนะขีดละตั้งสองร้อยบาทเนี่ยอร่อยล้ำมากเลย
ขอบคุณค่ะแต่เห็นจะทานอะไรไม่ลงแล้วล่ะค่ะวันนี้เพราะว่าได้ยินเสียงคนแถวนี้นินทาก็คงอิ่มไปทั้งวันแล้วล่ะค่ะ
ว้าย ใครคะใครนินทาน้องสาใครคะใครนินทากัน แล้วเขานินทาเรื่องอะไรกันหรอคะ
ไม่ทราบค่ะแต่ว่าผีเนี่ยนะคะก็มองผีด้วยกันออก คุณพี่คะ ดาบเคนห้องสิบแปดกับจ่าเพิ่มห้องยี่สิบหกกันนะคะได้ข่าวแว่วๆมาว่าเมียเขาเนี่ยจะมาบุกโรงเรียนค่ะเขาจะมาปราบผีขนุนแถวนี้ คุณพี่คะ น้องว่ายำไข่มดแดงเนี่ยคงไม่เหมาะกับปากคุณพี่หรอกนะคะอย่างปากคุณพี่เนี่ยน่าจะเป็นยำไข่คางคกค่ะถึงจะเหมาะ
อะไรอะ ฮะ จิตโสมหมายความว่าไงฮะไข่คางคก
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะคุณพี่ขาไข่คางคกเนี่ยมีพิษกินแล้วชักถึงตายได้ค่ะ
แล้วไงอะแล้วแล้วมันบอกว่า มันหมายมันหมายความว่าไงเหมาะกับปากพี่
โอ้ก็ต้องแสดงว่าปากคุณพี่เนี่ยมีพิษแรงกว่าพิษคางคกค่ะ โอ้ค่ะ
ขอบคุณมากนะจิตสมที่ช่วยตีความให้พี่
ไม่เป็นไรค่ะ
หนังนี่นี่มันร้ายจริงๆมันหลอกด่าเราเป็นปริศนาธรรมทั้งๆที่เรารู้ว่าเราตีความไม่ออก ร้ายจริงๆอย่างนี้ต้องไปจัดการมาซะหน่อยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณพี่เดี๋ยวนะครับแล้วไอ้เรื่องอะไรนะจ่าเพิ่มกับดาบเคนนะครับมันมันเรื่องอะไรอะพี่
เออจริงด้วยค่ะแล้วผีขนุนนี่แหละคะคุณพี่
อ๋อ อ๋อจ่าเพิ่มดาบเคนอ๋อรู้จักกันรู้จักเมียเขาไงเออแล้วขนุนก็คือเขาจะเอาขนุนมาให้พี่
แต่มันเป็นผีอะค่ะคุณพี่
เขาคงพูดว่ามีขนุน
เราฟังผิดกันเอง
ผิดกันเองคุณวิสาอาจจะพูดเร็วไปนิดนึง
ค่ะค่ะ ไข่เลอะปาก
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องช่วยฉันนะนุดี
หนู หนูไม่อยากเห็นภาพนั้นอีกอะค่ะ ภาพนั้นมัน มันน่ากลัวค่ะ
แต่มันเป็นงานของทางราชการอะ ยังไงเธอก็ต้องช่วยฉัน
แต่
คุณครูครับ ช่วยพูดกับนุดีหน่อยสิครับ ว่ายังไงเธอก็ต้องช่วยผมอะ
ให้ช่วยยังไงคะ
สะกดจิตนุดีอีกครั้งหนึ่ง ให้เธอรำลึกถึงภาพเหตุการณ์ฆาตกรรม ผมจะได้คลี่คลายคดีได้เร็วขึ้นนะครับ
แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะถามความสมัครใจของนุดีก่อนนะครับ
ใช่ครับ นุดียังกลัวอยู่อ่ะผมว่าไม่สมควรนะครับ
นายไม่ต้องออกความคิดเห็นได้ไหม นี่เป็นงานของทางราชการ ว่าไงครับคุณครู
ผู้กองคะ เรื่องแบบนี้ ยังไงก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนุดีค่ะ ว่ายังไงจ๊ะนุดี เธอยินดีจะช่วยผู้กองเขาไหม
หนู หนูไม่อยากเห็นภาพน่ากลัวนั้นอีกแล้วอะค่ะ มันติดตา หนูนอนไม่หลับอะค่ะ
ยังไงเธอก็ต้องช่วยฉันนะนุดี ฉันต้องการแค่หลักฐานว่าไอ้โจรหน้าบากนั้นน่ะเป็นคนฆาตกรรมคุณครูโรมานีก็เท่านั้นเอง งั้นเอาอย่างนี้ เธอไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
ไปไหนคะ
ไปคาเฟ่ของเสน้ำ มันทำงานที่นั่นตอนนี้ เธออาจจะเห็นอะไรในความคิดของเธออีกก็ได้ ไป
ไม่ได้นะครับ คุณจะมาบังคับนุดีแบบนี้ไม่ได้
เฮ้ย
เว้ย
เฮ้ย
นี่ใจเย็นๆนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันโรงเรียนนะครับไม่ใช่โรงพัก แล้วเมื่อก่อนคุณก็บอกคุณไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ไม่ใช่เหรอฮะ หนูดีเนี่ยไปเป็นพยานให้คุณไม่ได้หรอก เพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นน่ะมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ผู้กองคะ ทำตามที่คุณปรเมศบอกเถอะค่ะ
ได้ ขอบคุณนะครับ สำหรับความช่วยเหลือของทุกคน
นุดีจ๊ะ ไม่มีอะไรแล้วเธอกลับไปพักเถอะ ปรมีด้วย
ครับ
นี่เขาเป็นบ้าอะไรของเขาครับเนี่ย
เห็นใจเขาเถอะค่ะ เพราะว่าครูโรมานี เป็นพี่สาวแท้ๆของเขา
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทอง